ต่อมาครับจะเป็นช่วงสุดท้ายของการบรรยายในวันนี้นะครับ จะเป็นหัวข้อ Role of IR in ESG Communication ครับ โดยวิทยากรท่านต่อไปครับ ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญด้านงานนักลงทุนสัมพันธ์เป็นอย่างสูง ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนครับ ขอเชิญทุกท่านปรบมือต้อนรับคุณชัชชัย สิริวิชช์ครับผม
ครับก็สวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับตลาดหลักทรัพย์ที่ชวนไทยออยล์นะครับมาเล่าเรื่องESG นะครับที่เกี่ยวข้องกับงานนักลงทุนสัมพันธ์นะฮะก็ถือว่าเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับแล้วก็คล้ายๆปีที่แล้วคือผมได้สล็อตเวลาเดิม ซึ่งเป็นเวลาที่น่ากลัวมากคือก่อน5โมงเย็นนะฮะผมก็จะพยายามใช้เวลาให้กระชับที่สุดนะครับไม่ จะให้ทุกท่านเนี่ยได้กลับก่อนที่รถมันจะติดด้านหน้าดูเหมือนฝนจะตกด้วยนะครับก็แต่ยังไงก็ตามถ้ามีคำถามอะไรระหว่างทางที่ผมนำเสนอเนี่ยก็ยินดีถามได้ตลอดนะครับก็ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ expert ทางด้าน ความยั่งยืนหรือว่า SD นะครับแต่เป็นลักษณะคนที่เอาไปใช้งานมากกว่าที่ต้องไปสื่อสารต่อกับบรรดานักวิเคราะห์หรือว่านักลงทุนที่เข้ามาลงทุนในบริษัทนะครับเพราะว่าจริงๆ เดี๋ยวจะมีโชว์ในสไลด์นะครับว่าจริงๆงานของ Investor Relation หลักๆเนี่ย สุดท้ายที่สุดเนี่ยก็คือเรา lead ไปถึงว่ามูลค่าบริษัทมันจะเป็นยังไงนะครับที่เรามองนะครับเพราะฉะนั้น message ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความยั่งยืนหรือว่า ESG เนี่ยสุดท้ายผมว่าสำคัญที่สุดก็คือต้องพยายามโชว์ให้ได้ถึง top line หรือว่า bottom line ของบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นไม่อย่างนั้นมันจะไม่เกิดความมีประสิทธิภาพในการสื่อสารออกไปนะครับมันจะเป็นลักษณะแค่โอเคก็ดีที่ nice to know นะ activity ต่างๆที่บริษัททำแต่ว่าแล้วสุดท้ายมันมีผลต่อ bottom line หรือว่า valuation ของบริษัทยังไง ผมว่าอันนั้นคือ key สำคัญมากกว่าที่ IR เดี๋ยวจะเข้ามามีเป็นตัวช่วยเสริม ให้กับการทำESG ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับก็หัวข้อที่ presentation วันนี้ผมแบ่งเป็น 3 part หลักๆ part แรกจริงๆเป็น introduction นะฮะเป็นการ set scene เฉยๆว่าทำไม ESG มันถึงมีความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งจริงๆเมื่อสักครู่ทาง Tisco ก็ได้เกริ่นไปแล้วจริงๆค่อนข้าง advance มากในการทำเรื่องของการลงทุนเรื่องของ ESG นะครับก็แต่ยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาแชร์ให้ฟังด้วยว่าที่ไปเจอนักลงทุน โดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยเทรนด์มันเป็นยังไงบ้างเรื่องของ ESG นะครับส่วน part ที่2เนี่ยจะเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องและหาจุดเชื่อมโยงนะครับระหว่าง ตัวบริษัทเองในเชิงของงาน Investor Relation ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความยั่งยืนหรือว่า ESG นะครับสุดท้ายเนี่ยคงสั้นๆเป็นเคสของไทยออยล์ว่าเราทำอะไรบ้างในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ก็อันเริ่มแรกเลยนะครับ อันนี้เป็น introduction เฉยๆนะฮะอยากให้ทุกคนลองนึกย้อนไปในอดีตนะครับว่าเราเคยเจอประสบการณ์อะไรกับเหตุการณ์ต่างๆ เหตุการณ์หลายอันก็เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ใน textbook ที่เราเรียนกันอยู่แล้ว บางอันก็เพิ่งเกิดนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็มา recap ให้เห็นอีกทีหนึ่งว่าเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้แหละมันเป็นที่มานะครับที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มให้ความสนใจกับเรื่องของ ESG มากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็น investor หรือเป็น analyst ที่ดูแลบริษัทพวกนี้ ซึ่งเป็นบริษัทที่ listed ทั้งหมดนะครับถามว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้มีใครที่สามารถ forecast ได้ไหมนะครับไม่สามารถ forecast ได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่คลาสสิก ที่อยู่ใน textbook ทั้งหมดก็คือเรื่องของ ตัว Enron นะครับเมื่อปี 2001 ก็เป็นบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่นะฮะแต่สุดท้ายก็คือใช้วิธีหา ช่องโหว่นะครับที่มันอยู่ในระบบบัญชีนะครับมีการ set up ไอตัว SPV ขึ้นมา แล้วก็ซ่อนพวกหนี้เสียพวกดีลต่างๆ ที่ไปทำต่างๆ ก็ซ่อนไว้นะสุดท้ายก็ซ่อนไม่หมดนะครับมันก็ระเบิดออกมานะครับก็จริงๆทำให้ทั้งตัวบริษัท Enron เอง แล้วก็ตัว auditing firm ก็คือ Arthur Andersen ก็ล้มไปด้วยกันหมดนะแต่ก่อนเราจะมี Big Five นะฮะในเชิงของ audit วันนี้เหลือแค่ Big Four เพราะหนึ่งมันหายไปเพราะว่า Enron นะครับ ปีถัดมาปี 2002 นะครับก็มีบริษัท telecom ในอเมริกาก็คือในส่วนของ WorldCom นะวันนี้ก็เจ๊งไปแล้วเหมือนกันนะก็เป็นเรื่องของ accounting เหมือนกันนะพยายามหาช่องโหว่ทางด้านบัญชีนะครับในการเปลี่ยน ค่าใช้จ่ายที่ควรจะ book เป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยเปลี่ยนเป็นเงินลงทุนซะ นะฮะสุดท้ายก็มาไฟเอาเจอสุดท้ายก็เจ๊งไปเหมือนกันนะฮะซึ่งปัจจุบัน WorldCom เนี่ยไปเป็น part หนึ่งของบริษัท Verizon ในอเมริกา นะครับ ส่วนอื่นๆก็เร็วๆนี้ก็จะมีเรื่องของตัว Tesco นะครับที่ค้าปลีกที่อังกฤษนะครับก็มีปัญหาเรื่องของการ overstate เรื่องของบัญชีเหมือนกัน ซึ่งยังฟ้องร้องกันอยู่ นะครับแล้วก็มีญี่ปุ่นเองก็มีนะครับก็เป็นเรื่องของบัญชีเหมือนกันคือโตชิบ้านะครับจะมีที่ไม่ใช่บัญชีก็คือปี 2015 ที่ Volkswagen นะที่มีประเด็นเรื่องของไอ้ตัววัด emission ของรถยนต์ที่ขายเข้าอเมริกานะที่มีปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลต่างๆนะครับซึ่งสุดท้ายประเด็นที่ผมอยากจะโชว์ก็คือว่ามันไม่มีใครคาดการณ์ได้แต่สุดท้ายเนี่ยมันสร้างความเสียหายที่มหาศาลนะฮะหลายบริษัทต้อง bankrupt ไปเลยนะฮะหลายบริษัทมูลค่าหุ้นเนี่ยหายไป 40-50%ในไม่กี่วัน ต้องบอกว่าถ้าเป็น investor เนี่ยก็ออกไม่ทันนะฮะแล้วก็เจ็บตัวกันไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นต่างๆ เหล่านี้เลยเป็นที่มาว่า บรรดาพวก investor ต่างๆ พวกกองทุนหรือว่า analyst เนี่ยเริ่มที่จะพิจารณาปัจจัยที่เหมือนจะเป็น proactive เพิ่มเติมในการวิเคราะห์บริษัทนอกเหนือจาก valuation ทั่วๆไป นะครับก็คือหน้านี้ถ้าดูทางด้านขวามือนะฮะขวามือของทุกท่านนะครับก็จะเห็นว่าไอ้ตะแกรงร่อนๆตรงนี้คือเป็น factor ที่ผม simplify มาว่าปกติบรรดากองทุนหรือว่า analyst เวลาวิเคราะห์หุ้นตัวหนึ่งเนี่ยเขามองอะไรบ้างนะครับแน่นอนมองภาพอุตสาหกรรมก่อนนะ top down มองภาพอุตสาหกรรมภาพ macro กลยุทธ์บริษัทเป็นยังไง แล้วก็จับทุกอย่างให้มันมาเป็น valuation นะครับแล้วสุดท้ายก็ค่อยเป็น recommendation ก็คือเป็น2วงกลมด้านบนนะครับแต่ว่าตัวที่มันเพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของ ESG นะคือโจทย์คือว่าทำยังไงให้มั่นใจว่า valuation ที่หามาได้เนี่ยมันเป็นของจริง นะครับก็เลยต้องพยายามหา factor เข้ามาเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะเป็นลักษณะ proactive ไปนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามา discuss กันข้างหลังนะครับว่าเขามีเทรนด์ทำยังไงบ้าง นะครับซึ่งภาพด้านซ้ายมือไม่มีอะไรมากนะครับเป็นเทรนด์ให้เห็นว่ากองทุนต่างๆที่ใช้เรื่องของ ESG เข้ามาเป็น factor เนี่ยเทรนด์มันเพิ่มขึ้น ตลอดนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะเพิ่มขึ้นเนี่ยกึ่งๆจะเป็น exponential ด้วยซ้ำ นะครับแต่ว่า ภูมิภาคที่ยังใช้เนี่ยต้องเรียนว่ายังจำกัดอยู่ในภูมิภาคที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับก็คือยุโรปแล้วก็อเมริกาเป็นหลักในเอเชียเนี่ยยังเป็นส่วนน้อยนะฮะแต่เทรนด์ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเลยจากภาพนี้ผมเลยต้องเรียนว่ามันเป็นที่มาว่าจริงๆ บริษัทเองเราก็ต้องตื่นตัวตรงนี้เหมือนกันนะครับจะยอมให้ทางฝั่ง Investor เนี่ยเป็นคนเริ่มก่อนแล้วเข้ามาหาข้อมูลอย่างเดียวบางทีมันก็เป็นกลยุทธ์เชิงรับมากไปนะเราต้องพยายามรู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็พยายามสื่อสารให้ตรง point นะก็เป็นที่มาว่างานมันก็จะมีการปรับในส่วนของนักลงทุนสัมพันธ์เพื่อจะเสริมจุดนี้เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆต้องเรียนว่า <coughs> ด้วยเทรนด์ที่ทุกคนเนี่ยเริ่มมี ESG เพิ่มมาเรื่อยๆนะในการเป็นปัจจัยเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานเนี่ยพยายามเข้ามาช่วยเรานะพยายามกลั่นกรองมาช่วยในการสร้าง index ต่างๆที่บอกว่า เป็นช่วยคิดแล้วนะว่าบริษัทที่เข้ามาอยู่ใน index เขาเนี่ยคือมีทางด้านความยั่งยืนอยู่ก็จะมีหน่วยงานมากมายที่พยายามทำทางด้าน sustainability นะฮะหลายชื่อที่เราคุ้นกันอย่างเช่นในเมืองไทยที่คุ้นหน่อยก็คือเป็นตัว DJSI นะครับหรือ Dow Jones Sustainability Index มันก็จะมีตัวอื่นอย่างเช่น MSCI ก็เป็นของ Morgan Stanley นะครับFTSE ก็มีนะครับ GS ก็คือเป็นของ Goldman Sachs นะทุกคนพยายามทำเพื่อที่จะช่วยให้ investor แล้วก็กองทุนต่างๆเนี่ยในการ facilitate เขานะครับก็อันนี้จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับบริษัทด้วยเพราะว่า index พวกนี้ก็จะไป need ข้อมูลจากบริษัทนะบริษัทก็จะต้อง work กับ index พวกนี้ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมเร็วไปหยุดได้นะครับ ก็จริงๆตัวหนึ่งที่ไทยออยล์เราใช้นะครับเราใช้มาประมาณ 4 ปีแล้วนะก็คือ DJSI นะเราเข้าไปเป็น part หนึ่งของ DJSI มาเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะ sharing เพิ่มเติมในส่วนของ DJSI ซึ่งต้องยอมรับตรงๆว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้วตอนที่ทำ IR นะครับแล้วก็ sustainability เริ่มขึ้นมาเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่ นะครับทุกคนเวลาพูดถึงความยั่งยืนสมัยก่อนเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วทุกคนจะไปลิงก์กับเรื่องของ CSR นะแต่สุดท้ายเนี่ยพอเรามาทำความเข้าใจมันมากขึ้นเรื่องของ sustainability เนี่ยเราก็ เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าจริงๆมันก็คือ part หนึ่งของธุรกิจจริงๆนะเป็น part หนึ่งของกลยุทธ์เป็น part หนึ่งของกระบวนการทางธุรกิจนะครับเพราะว่าถ้ามาดูกันจริงๆเนี่ยสิ่งที่ DJSI ใช้เป็น criteria เนี่ยจริงๆมันมีเน้น keyword อยู่ไม่กี่ตัวตัวหนึ่งก็คือมูลค่าของบริษัท นะครับคือจริงๆ ultimately ของการมองเรื่องของ sustainability คือสุดท้ายก็คือมูลค่าสำหรับบริษัทมูลค่าสำหรับผู้ถือหุ้นนะครับเพียงแต่ว่าทำยังไงให้มีมูลค่าให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาบอกว่าต้อง balance ใน3มิติ3มิติที่เขา balance เนี่ยก็คือทางด้านเศรษฐศาสตร์นะ economics ทางด้าน social ทางด้าน environment ตอนแรกฟังดูก็ยังฟังยังกึ่งๆ CSR อยู่ดีนะก็พยายามทำความเข้าใจกับทีมความยั่งยืนของไทยออยล์มากขึ้นสุดท้ายก็เข้าใจมากขึ้นเนี่ยนะครับว่าจริงๆมันลึกซึ้งกว่านั้นนะก็คือว่าทางด้านเศรษฐศาสตร์เองทางด้าน economics เนี่ยคือเขาไม่ได้สนใจว่าต้องกำไรเยอะต้องกำไรโต เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาสนใจก็คือว่า อะไรคือปัจจัยที่เป็นตัว drive ไอ้ตัวกำไรนั้นให้มันยั่งยืนนะแน่นอนว่ากำไรมันเกิดจาก2ส่วนคือส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากสภาพตลาดที่บริษัทเนี่ย control ไม่ได้ นะอีกส่วนหนึ่งเกิดจาก factor ที่บริษัทสามารถที่จะ control ได้นะครับซึ่งสิ่งที่ DJSI พยายามวัดก็คือไอ้กระบวนการที่เรา control ได้ตรงนี้เราทำมันดีหรือยังนะกระบวนการอย่างเช่นการบริหารตัว customer relationship นะบริษัทมี system ในการบริหารไอ้ตัวลูกค้ายังไงนะครับหรือการบริหาร supply chain ต่างๆมีการบริหารยังไงบ้างนะครับรวมถึงการบริหารพวกความเสี่ยงแล้วก็ กรณีเกิด crisis management หรือว่าวิกฤตต่างๆนะครับซึ่งกระบวนการเหล่านี้ผมมองว่ามันคือ factor ที่ drive ให้มันเกิด net profit แล้วถ้าเกิดมันมีกระบวนการที่นี้ดีพอนะฮะก็หมายความว่าไอ้ net profit ที่มันเกิดเนี่ยมัน likely มันน่าจะ sustain ได้ในระดับหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาไม่ได้มองว่าบริษัทต้องกำไรเยอะต้องกำไรโตขึ้นเรื่อยๆนะแต่มองว่าอะไรคือ factor ที่จะทำให้ กำไรตรงนั้นเนี่ยมันยั่งยืน นะครับก็เป็นสิ่งที่เขาเข้ามามอง นะครับอันนั้นคืออันที่1นะครับอันที่2ก็คือเรื่องของสังคมหรือโซเชียลตอนแรกตามความเข้าใจแรกต้องยอมรับเมื่อ4ปีที่แล้วความเข้าใจแรกก็เป็นเรื่องของการดูแลชุมชนรอบข้างที่เราเข้าใจกันทั่วไปนะแต่ปรากฏว่าพอมาดูลึกซึ้งเรื่องของโซเชียลมากขึ้นเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของบริษัทเลยคือการดูแลพนักงาน นะฮะว่าบริษัทมีการดูแลพนักงานยังไง มีกระบวนการในการดึงพวก talent เข้าบริษัทยังไง จะ retain พวกที่มี potential อยู่ในบริษัทได้ยังไงนะรวมถึงกระบวนการพัฒนาบุคลากรในบริษัท อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากของมุมมองทางด้านโซเชียลนะส่วนอื่นก็ยังมีอยู่นะคือดูเรื่องของชุมชนสัมพันธ์ก็ยังมี แต่ถามว่าประเด็นที่มันเป็นตัวหลักมากกว่า ก็คือเรื่องของการ manage ตัว employee ภายในบริษัทนะซึ่งจริงๆ ตรงนี้ก็คล้ายกันว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถ manage บุคลากรได้ไอ้ net profit ที่เราเห็นวันนี้มันก็ไม่ sustain ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ดูกระบวนการในการทำให้ net profit มัน sustain นะครับตัวสุดท้ายอันนี้อาจจะค่อนข้างตรงไปตรงมาคือทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือเรื่องของ emission ต่างๆ การบริหารจัดการการใช้ทรัพยากรต่างๆ อันนี้ไม่ได้มีอะไรที่เหนือกว่าที่เราจะคาดการไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่า เรื่องของ sustainability เนี่ยจริงๆมันลึกซึ้งกว่าที่เราตอนแรกผมอาจจะยอมรับอาจจะผมคนเดียวนะที่เข้าใจว่าเวลาพูดถึงความยั่งยืนไปมองเรื่องของ CSR พูดถึงการ give อย่างเดียว แต่จริงๆมันคือตัว driver หลักๆ ที่จะไปข้างหน้า นะครับแล้วก็จริงๆ sharing นิดนึงนะครับว่าเราก็ไปเจอ investor มาค่อนข้างเยอะในช่วงประมาณปีที่ผ่านมานะแล้วก็เทรนด์ของการนำเรื่อง ESG เนี่ยเข้ามาใช้เยอะมากจริงๆนะฮะเมื่อสักครู่ทาง Tisco ก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับซึ่งจริงๆโมเดลที่ Tisco ใช้เนี่ยผมยอมรับว่าค่อนข้างลึกซึ้งมากนะฮะมีการ incorporate เข้าไปเลยในเชิงของดอกเบี้ยที่ใช้ในการทำ valuation ต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยอย่างเมื่อสักหลายเดือนที่แล้วนะเจอกองทุนหนึ่งชื่อกองทุนRobeco Asset Management คือเป็นบริษัทเดียวกับที่ทำตัวไอ้ Robeco SAM ที่ทำ DGSI นะแต่เขามีขาที่ทำ Asset Management ด้วย นะถามว่าเขามีวิธีการลงทุนยังไงนะปรากฏว่าเขาก็มีวิธีการที่น่าสนใจนะเพราะตามความเข้าใจแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าปกติกองทุนทั่วๆไปเวลาลงทุนแล้วดูเรื่อง ESG เนี่ยก็คือจะมีเหมือนมีตะแกรงร่อนใช่ไหมฮะว่าบริษัทไหนเนี่ยผ่านเกณฑ์ ESG บ้าง แล้วก็นำเข้ามาอยู่ในตะกร้า เสร็จปุ๊บก็คือผู้จัดการกองทุนก็เข้าไปลงทุนในตะกร้านั้นได้ อันนั้นเป็นความเข้าใจทั่วไปที่ผมเข้าใจนะแต่เมื่อกี้พอมาฟังทิสโก้อ่ะก็ลึกซึ้งขึ้นเริ่มมีการ reflect ใน valuation ผ่านพวกอัตราดอกเบี้ยที่ใช้นะครับแต่ในเคสของไอตัว Robeco Asset Management เนี่ยเขาบอกว่า เขาจะให้คะแนนแต่ละบริษัทด้วยนะครับว่าบริษัทที่มี ESG ดีๆเนี่ยอาจจะได้คะแนน 5 นะฮะมี ESG คะแนนไม่ค่อยดีก็อาจจะลดหลั่นลงมา 4 3 2 แล้วก็สุดท้ายเนี่ย สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาจะ target กับ investor ไว้เลยว่า portfolio เนี้ยจะต้องมี ESG โดยเฉลี่ยของพอร์ตไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าสมมติไทยออยล์ผมยกตัวอย่างไทยออยล์ถ้าไทยออยล์มี ESG คะแนนที่ 4 นะครับแล้วก็ portfolio ทั้งหมดของเขาเนี่ยเขามีนโยบายการลงทุนว่าโดยเฉลี่ยทั้งพอร์ตเนี่ยจะต้องมีคะแนน ESG ไม่ต่ำกว่า 3 เพราะฉะนั้นไทยออยล์เนี่ยก็อยู่ใน good position ที่เขาจะซื้อเข้าไป นะครับเพียงแต่ว่าวิธีการหามูลค่า valuation ต่างๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ESG แต่สุดท้ายเนี่ยเขาจะ control ทั้งพอร์ตเขาว่าโดยเฉลี่ยเนี่ย ESG ต้องไม่ต่ำกว่าคะแนนที่เท่าไหร่ นะก็เป็นวิธีที่เขาทำ นะครับ ก็อันเป็น sharing นะครับพี่ๆอาจจะมีเจอมาอันอื่นก็แชร์กันได้นะครับว่าแต่เราเห็นเทรนด์มากขึ้นจริงๆ ว่าการใช้ ESG เข้ามาเป็น part หนึ่งของการตัดสินใจลงทุนเนี่ยมากขึ้น นะครับ ส่วน อันเมื่อกี้เป็น introduction นะฮะซึ่งผมเข้าใจว่าทุกท่านเข้าใจอยู่แล้ว ไม่งั้นก็คงไม่มานั่งอยู่ ในห้องนี้นะฮะถึงความเข้าใจความสำคัญของ ESG แต่สิ่งที่อยากจะ สื่อต่อไปอีกนิดนึงนะว่า ไอในมุมของงานนักลงทุนสัมพันธ์หรือว่า IR เนี่ย มันจะมีจุดเชื่อมโยงยังไงที่เกี่ยวข้องกับตัวเรื่องของความยั่งยืน นะครับก็ย้อนมานิดนึงว่าอันนี้เป็นสไลด์ที่ถ้าบังเอิญทางทุกท่านเนี่ยได้ไปฟัง วิทยากรจากไทยออยล์ไม่ว่าจะเป็นท่านไหนนะสไลด์จะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นสไลด์ที่ทาง IR เราใช้ตลอดเวลาเรากำหนดภาพรวมของการทำเรื่องของงานนักลงทุนสัมพันธ์นะครับคือเรามองการทำงานนักลงทุนสัมพันธ์เนี่ยแบ่งเป็น 3 ขั้นตามสีนี้เลยนะครับสีฟ้าสีเขียวสีส้ม นะครับคือแกนตั้งเนี่ยคือเรามองในมุมมองของเรื่องกฎระเบียบเรื่องชื่อเสียงเรื่อง attraction ต่างๆนะครับซึ่ง key สำคัญก็คือว่างาน IR ที่เป็นจุด basic ที่สุดเนี่ยคือสีน้ำเงินนะครับที่เราเรียกว่า Basic IR นะฮะ Basic IR ก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยเราต้อง meet ตาม regulation นะกฎของตลาดหลักทรัพย์กฎของกลตต้องห้ามหลุดนะครับอันนั้นคือ Basic รวมถึงการ communication เนี่ยก็การสื่อสารนะฮะก็ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งผมว่าทุกบริษัทในตลาดทรัพย์ส่วนใหญ่จะ meet กล่องสีน้ำเงินอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ over time ถ้าเราทำงาน IR มาระดับหนึ่งเราอยากจะยกระดับตัวเองขึ้นไปเป็นกล่องสีเขียว นะก็คือเริ่มมี best practice ในกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำ road show การเจอ investor นะครับก็ทำให้มันเป็นระบบมากขึ้นนะรวมถึงการดูเรื่องของสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นต่างๆ ก็หลายบริษัทก็เริ่มขยับไปสีเขียว แต่ตัวที่เป็น ultimately ที่วันนี้ไทยออยล์ก็อยากไปถึง ก็ยอมรับว่ายังไม่ถึงนะครับก็คือสีเหลืองข้างบนหรือสีส้มนะครับคือการมองถึง valuation ของบริษัท นะครับจริงๆเราเริ่มมาประมาณสัก 3 ปีแล้วนะครับก็คือโดยปกติเนี่ยบริษัทก็จะมีการทำแผนธุรกิจทุกปีนะครับซึ่งแผนธุรกิจก็จะมีการคาดการณ์ต่างๆนะครับสิ่งที่เราทำก็คือว่าพอเราทำแผนธุรกิจปุ๊บเราจะรู้ internal ของเราเองแล้ว ว่าจริงๆเนี่ย มูลค่าบริษัทที่ควรจะเป็น based on มุมมองของเราเนี่ยมูลค่าจะเป็นเท่าไหร่ นะครับแต่เราไม่ได้ไปสื่อสารข้างนอกนะฮะแต่เราพอจะรู้ว่าเอ๊ะมันควรจะเป็น based on ที่เรามองตลาดเนี่ยมูลค่าเราควรเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราก็มาเปรียบเทียบกับราคาหุ้นหรือว่ามูลค่าในปัจจุบันที่มันเป็น แล้วก็ดูว่า gap ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมี gap อยู่ประมาณไหนนะครับแล้วเราก็เริ่มจะ investigate มากขึ้น หรือหาเหตุผลว่า gap มันเพราะอะไร นะถ้า gap บางอันมันเป็นเรื่องของการสื่อสาร IR จะสื่อสารไม่เคลียร์ investor อาจจะไม่เข้าใจในบางประเด็น อันนี้เราก็ปิด gap ได้ก็สื่อสารไปนะหรือว่าถ้าเกิด gap มันเกิดขึ้นเหนือกว่า กำลังที่ IR จะทำได้ อย่างเช่นเป็นเรื่องของกลยุทธ์บริษัท การเดินโครงการบางอันนะแล้วก็feed ข้อมูลเข้ากับ CEO หรือว่าคณะกรรมการบริษัท เพื่อให้รับทราบนะครับแล้วก็หาทางปรับออกไปสุดท้ายคือหน้าที่เราคือปิด gap ที่มันเห็น นะครับอันนั้นก็เป็น ultimately ของการทำงาน IR นะครับส่วนอื่นๆก็เป็นเรื่องของการ keep relation กับตลาดทุนต่างๆ เพื่อจะ support เรื่องของ financing นะครับอันนั้นคืองาน IR ที่ผมขออนุญาต recap ให้ฟังนะเพราะว่าสุดท้ายมันจะลิงก์ไปเรื่องของ sustainability ด้วยนะครับ อันนี้พักไว้ก่อนนะ IR เรื่องของ valuation บริษัทนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูเรื่องของความยั่งยืนจริงๆต้องบอกว่าอันนี้เป็น definition ที่ดึงมา 2 อันนะอันบนจะวิชาการมากอ่านแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจนะมาจาก UN แต่อันที่2เนี่ยเป็นมาจากตัว DJSI เลย ซึ่งผมว่ามันเข้าใจง่ายกว่า นะครับ จริงๆ UN เนี่ยเขาบอกว่าไอ้การพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยคือการตอบสนองความต้องการของคนในปัจจุบัน generation ปัจจุบัน โดยไม่ได้ทำให้ generation ในอนาคตเนี่ยสูญเสียความสามารถในการตอบสนอง generation เขา อันนี้คือ definition ที่เป็น ทางการของ UN นะครับ ซึ่งจริงๆ มันก็มีหลายคนที่พยายาม develop อันที่มันเข้าใจง่ายเป็น business friendly มากขึ้น ซึ่งตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว DJSI นะ definition เขาชัดเจนนะครับว่า sustainability เนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการทางธุรกิจนะครับที่จะสร้างมูลค่า ให้กับผู้ถือหุ้นในระยะยาว ผ่านการบริหารทั้งโอกาสและความเสี่ยงใน 3 มิติ อย่างที่เรียนไปแล้วก็คือทางด้านเศรษฐศาสตร์ ทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทางด้านสังคม นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆ มันก็คือกระบวนการทางธุรกิจที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทนั่นเอง ไอ้เรื่องของ sustainability ซึ่ง IR ultimately ของเราก็คือต้องการสร้างมูลค่าสูงสุดให้กับบริษัทเหมือนกันนะเพราะจริงๆ 2 เรื่องเนี่ยมันไปด้วยกันได้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามจะคิดต่อแล้วอะไรคือจุดเชื่อม ว่างาน IR จะไปจนถึงไอ้ตัวเรื่องของความยั่งยืนได้นะครับซึ่งจุดเชื่อมอันนึงที่ผมว่า เป็นจุดเชื่อมที่ไทยออยล์เราใช้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการ sharing เผื่อทุกท่าน มีการใช้ในโมเดลอื่นเราก็มาแชร์กันได้นะครับตัวที่ไทยออยล์เราใช้ก็คือการจุดเชื่อมผ่านการทำกระบวนการกลยุทธ์ทางธุรกิจ นะครับอันนี้มัน conceptual นิดนึงอาจจะเยอะไปหน่อยแต่key หลักๆ อันนี้คือเราต้องการบอกว่าปกติ เวลาเราทำกลยุทธ์ทางธุรกิจเนี่ยเราก็จะเซตปัจจัยต่างๆใช่ไหมฮะว่าปัจจัยมันมีอะไรบ้างในอนาคต ซึ่งถ้าเราดูปัจจัยต่างๆ เหล่านั้นเองเนี่ยปัจจัยที่เราเอามาใช้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความยั่งยืนหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรต่างๆ ที่อนาคตเรามองเทรนด์ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสุดท้ายเนี่ยพอมาวิเคราะห์กันหมดเนี่ยเราจะได้ออกมาเป็น 2 ส่วน คือส่วนที่เป็นความเสี่ยง กับส่วนที่เป็นโอกาส เพราะฉะนั้นหน้าที่ของบริษัทคือว่าเราจะ manage แค่ความเสี่ยง หรือเราจะก้าวข้ามมันแล้วก็พยายามหาโอกาสจากเทรนด์ที่เรามองไปข้างหน้า นะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพที่บริษัทต้องคิด แล้วก็พอบริษัทคิดเสร็จปุ๊บทาง Investor Relation ก็มีหน้าที่ต่อว่าเราจะสื่อสารภาพอย่างนี้ยังไง เพื่อให้ไปถึง Investor แล้วสุดท้ายเขาสามารถตีเป็นมูลค่าให้ได้ นะอย่าถ้าเกิดเราแค่จะสื่อสารไปสุดท้ายมันก็เป็น nice to know สุดท้ายพอมันตีเป็นมูลค่าไม่ได้ มันก็ไม่มีผลอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้พักไว้ก่อนนะเป็นเรื่องของกลยุทธ์นะครับ ทีนี้อันนี้เป็น pattern ที่เราใช้จริงๆของไทยออยล์ละเวลาเราพยายามจะ map ไอ้ message ต่างๆ ที่ออกไปของ IR โดยพยายามจะเชื่อมโยงระหว่างเรื่องของ sustainability เข้ามาเรื่องของกลยุทธ์ แล้วก็เป็น message ของ IR นะครับ คือจริงๆเราทำร่วมกับทีมกลยุทธ์ด้วยนะ แล้วก็ทีม BD ด้วยพยายามจะ develop message นะ คือเรามองภาพเนี่ยออกเป็น 3 level นะ พยายามดู activity ของบริษัท กลยุทธ์บริษัท แล้วก็ map ออกมาเป็น 3 level นะครับ level แรกเนี่ยเป็น level ที่พื้นฐานที่สุดนะฮะก็คือการพอเรา identify ภาพข้างหน้านะมาได้ปุ๊บเนี่ยก็คือเราแค่เป็นลักษณะการบริหารความเสี่ยง ก็คือเป็นแค่ risk management นะคือเรามองว่าบริษัทมีความเสี่ยงอะไรในอนาคต มีกฎระเบียบอะไรบ้างที่จะเปลี่ยนแปลงไป หน้าที่ของบริษัทก็คือบริหารความเสี่ยงนั้นให้ได้ หรือว่าทำตามกฎระเบียบตรงนั้นให้ได้ สุดท้ายเนี่ยมันคือ par นะ on par ก็คือถ้าไม่ทำเนี่ยบริษัทอาจจะต้องหยุดโรงงานไป ไม่สามารถผลิตได้มูลค่าบริษัทก็เสียหายไปนะเพราะฉะนั้นการที่เราทำให้มีตามกฎหมายต่างๆเนี่ยก็คือทำให้ value ของบริษัทมันเท่าเดิม สุดท้ายอันนี้คือขั้นพื้นฐานเลยที่ต้องทำนะเราเลยเรียกว่าเป็น risk management หรือว่าเรียกเป็น license to operate นะคือเป็น level พื้นฐานของการวิเคราะห์ทั้งหมดมาแล้ว แล้วเราทำ activity ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ส่วนที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ บริษัทพยายามทำอยู่ก็คือการขยับมาเป็นช่องตรงกลาง ที่เราจะชอบพูดกันเรื่องของ operational excellence operational efficiency นะคือเริ่ม ทำกิจกรรมบางอย่างที่พยายามสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัท อย่างเช่น ลดการใช้ทรัพยากร ลดการใช้พลังงาน พวก reduce reuse recycle ต่างๆ activity พวกนี้ที่บริษัทต่างๆ ใช้เนี่ย คือสุดท้าย at the end เนี่ยมันช่วยลด cost หรือว่าเพิ่ม revenue บางส่วน นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะเริ่มมีมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทแล้ว ซึ่งถ้าเกิดเรา identify activity เหล่านี้ออกมาให้ได้ผ่านกิจกรรมที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sustainability หรือ ESG แล้วก็พยายาม map activity นี้มาให้เห็นเนี่ย มันก็จะทำเริ่มให้เห็นว่า activity เหล่านั้นเนี่ยมัน add มูลค่าให้กับบริษัทยังไงบ้าง นะครับผมยกตัวอย่างของไทยออยล์ซึ่งอาจจะดูง่ายนิดนึงเพราะเราเป็นโรงงานโรงกลั่นน้ำมัน นะครับเรามี activity มากมายเลยอย่างเช่นว่าทุกปีเนี่ยเรามี plan ว่าเราต้องลดการใช้พลังงานให้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับพอลดได้กี่เปอร์เซ็นต์ปุ๊บมัน quantify เป็นมูลค่าเงินเท่าไหร่ นะครับพอมัน quantify เป็นมูลค่าเงินเท่าไหร่ผมสุดท้ายมันก็คือ reflect ผ่านออกมาเป็น valuation ได้ นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนสำหรับบริษัทที่เป็นลักษณะโรงงานนะแต่บริษัทอื่นๆผมว่าเราก็สามารถ identify กิจกรรมพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับเราก็เลยมองว่ากลุ่มนี้เริ่มมี value แล้วนะแต่ว่าเป็นลักษณะเพิ่ม value ยังไม่มากนักก็เรียกว่าเป็น operational excellence นะแต่สุดท้ายส่วนที่ผมว่า ultimately ที่อยากไปแต่ก็ยังยากอยู่สำหรับเรานะครับก็คือด้านขวาสุดคือการเป็นการสร้าง value โดยตรงจากเรื่องของ ESG เลยนะอย่างเช่นการ develop product ใหม่ ที่มันสามารถเข้าไปในตลาดใหม่ได้หรือว่าไปถึง user ใหม่นะซึ่งเป็นเกี่ยวข้องกับ ESG ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเป็น consumer product เราเคยเห็นบางอันที่ พัฒนา product อย่างเช่นเป็นผงซักฟอกที่ใช้น้ำน้อยลง แต่ขณะที่ขายที่ราคาเท่าเดิมอย่างเงี้ยคือสุดท้ายมัน win-win ทุกฝ่าย แล้วมันก็ดีต่อทุก stakeholder ที่เกี่ยวข้องมันก็เป็นตัวอย่างของการ develop product ใหม่ที่เข้ามานะรวมถึงอนาคตที่เราคิดเนี่ยอย่างเช่นเรื่องพวก EV car ต่างๆที่มันจะเข้ามา มันก็เป็นเทรนด์ที่เข้ามาแล้วก็ตอบโจทย์ทุกปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐศาสตร์ด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็พยายามเข้าไปในตลาดใหม่นะฮะไม่ได้แข่งขันกับใครที่เป็นเทคโนโลยีเดิมอันนั้นคือตัวอย่างที่ ultimately ของพวกบริษัทที่บางบริษัทที่จะก้าวข้ามไอ้ตัว2อันแรกไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไทยออยล์เราทำก็พยายาม map activity พวกนี้เข้ามาว่าเราอยู่ตรงไหนนะ activity อันไหนเราอยู่ตรงไหนแล้วก็พยายามจะร้อยเรียง activity พวกนั้นแล้วก็นำเสนอต่อ investor นะสุดท้ายก็คือเขาก็สามารถชนได้ว่ามันมี valuation ยังไงบ้าง นะครับ ทีนี้คำถามคือว่าเราก็นั่งคิดเหมือนกันว่าไอ้ที่เราคิดเนี่ยเราคิดคนเดียวหรือเปล่า นะฮะเราก็พยายามให้ทีมเนี่ยช่วยดูนะฮะว่าที่เราคิดเนี่ยมันมีคนอื่นคิดเหมือนกันหรือเปล่านะฮะก็อันนี้เป็นข้อมูลที่ดึงมาจากทาง study ของทาง UN นะครับก็ปรากฏว่ามันก็คิดคล้ายๆกันนะครับว่าเขามองว่าเรื่องของ ESG เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันขมวดมาได้เป็น3เรื่อง ก็คือว่ามันจะตอบโจทย์เรื่องของการเติบโตหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นในตลาดใหม่ลูกค้าใหม่ Product ใหม่ นะต้องสุดท้ายต้องพยายามขมวดเข้าเรื่องพวกนี้ให้ได้มันถึงจะมี value ให้กับบริษัท นะครับหรือว่าอันที่2คือ growth เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของ คล้ายๆ value creation เมื่อกี้ด้านขวานะคือพยายามสร้างตลาดใหม่สร้างลูกค้าใหม่เลยโดยอาศัยเรื่องของ ESG เข้ามาเกี่ยว นะครับส่วน return on capital ตรงนี้จะคล้ายๆกับ operational excellence หรือไอ้พวก efficiency ต่างๆนะมี activity ในการ ปรับปรุงต่างๆกระบวนการผลิตเพื่อเพิ่ม bottom line หรือว่าเพิ่ม top line นะหรือว่าการบริหารตัว human capital ก็ return เป็นเรื่องของ return on capital เหมือนกัน นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะคล้ายๆกันคือการ risk management คือพื้นฐานของการทำ ESG นะซึ่งโมเดลนี้ก็คล้ายกับที่เราใช้เหมือนกันนะเราก็มั่นใจว่าเราน่าจะมาไม่ผิดทาง นะครับก็ มา sharing ได้ให้ทุกท่านฟังนะครับ ถ้ามีคำถามหยุดได้นะครับเดี๋ยวผมจะจบเร็วมากเลยนะฮะ อันนี้ก็เลยมาดูต่อเนื่องอีกนิดนึงนะครับว่าที่เขาไปทำการ survey ต่างๆ บริษัทที่มีการทำ activity ของ IR เนี่ย บริษัทที่เก่งทางด้าน ESG เนี่ยหรือเขาใช้ศัพท์ว่าเป็น leader นะครับตรงนี้เขามีกระบวนการในการสื่อสารกับตลาดทุน analyst หรือ investor ที่มันต่างกับบริษัทที่เป็น average ทั่วๆไปยังไงบ้าง นะครับก็ เร็วๆนะครับก็คือปกติกระบวนการสื่อสารเนี่ยถ้าเป็นบริษัททั่วไปก็คงจะเป็นลักษณะ one way communication แต่พวกบริษัทพวกนี้ nature ของเขาจะเป็น two way นะครับก็คือ take feedback กลับมาด้วยนะครับแล้วก็พยายามสร้างไอ้ feedback ตรงนั้นให้มันเกิดผล นะครับส่วนคนที่เข้าไปมีส่วนในการให้ข้อมูลเนี่ยนอกเหนือจาก IR CEO CFO เนี่ยก็จะเริ่มมี head ที่เกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ head ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ESG เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการเจอ investor ด้วย นะครับส่วนของ รูปแบบเวลาไปเจอ investor นอกเหนือจากพวก road show ปกติเนี่ยเขาเริ่มมีการจอยพวก conference บางอันที่เป็นเรื่องของ ESG เริ่มแฝงตัวเข้าไป นะครับก็เป็นเทรนด์ที่เพิ่มมากขึ้น และสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดก็คือเรื่องของคอนเทนต์นะครับปกติเวลาเราทำคอนเทนต์ในการสื่อสารกับ investor เราก็เน้น financial result เป็นยังไงใช่ไหมครับตัว market มันเป็นยังไง drive ให้มันเกิด แต่บริษัทพวก ESG พวกนี้คือพยายามจะหา เชื่อมโยง activity ที่เขาทำ ESG เนี่ย อะไรคือ factor ที่มัน drive ทำให้เกิด bottom line ในไตรมาสนั้นๆหรือในปีนั้นๆ พยายามเสริม point ตรงนี้เข้าไป นะครับสุดท้ายมันก็เป็นความเชื่อมั่นที่ investor ให้กลับเข้ามา และสุดท้าย activity พวกนี้มันก็จะมี valuation ให้กับบริษัทนะครับ แล้วก็อาจจะมีอีกนิดนึงก็คือเวลาเราติดต่อหรือให้ข้อมูลเนี่ยนอกเหนือจากให้พวก analyst ให้พวก fund manager เราอาจจะเริ่มเจอการให้ข้อมูลกับพวก ESG analyst ต่างๆ ที่มาวิเคราะห์พวก index ต่างๆ ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะมีหน่วยงานมากมายเลยพยายามจะ สร้าง index ตัวเองเข้ามา เพื่อจะเป็นตัวกลั่นกรองให้กับ investor ไปใช้นะครับก็เราก็อาจจะต้อง co กับพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าการ co กับพวกนี้จริงๆ ก็ต้องเรียนว่าถ้าเราไป co กับทุกคนเนี่ยเราก็คงเหนื่อยนะครับเพราะมันก็มีคนมากมายอยากจะพัฒนา index หรือเสนอเป็นผลิตภัณฑ์ของเขานะฮะต้องเรียนอย่างนั้น แต่ก็มีไอ survey นี้มันก็ทำมาของ McKinsey นะครับบอกว่าจริงๆ วิธีที่จะสื่อสาร ESG ที่ดีที่สุดเนี่ย ง่ายมากก็คือเราทำข้อมูลของเราเองปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่เว็บไซต์เราไว้ซะ นะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของบรรดาคนที่มาติดต่อเนี่ยก็ต้องไปหาข้อมูลในเว็บไซต์เอานะเหลือตรงไหนค่อยมาหาเรานะครับก็จะช่วยลดขั้นตอน ที่เราต้องติดต่อลงไปได้เยอะนะครับ